ความเร็วเนี่ยจะมาเป็นอุปสรรคส่งผลให้เบื่อแฟนได้ง่ายๆหรือเปล่านะคะ เอ๊ะความเร็วเกี่ยวข้องยังไงเดี๋ยวมาฟังกันเลยค่ะ ดิฉันอายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะคบกับแฟนมา สี่ ปีค่ะ เมื่อก่อนตอนคบกันใหม่ๆ เรื่องอย่างว่าก็ดีอยู่ค่ะ แต่พอมาพักหลังนะคะทำไมดิฉันรู้สึกไม่อยากจะมีอะไรกับแฟนเลย แค่การจูบ การสัมผัสกันก็ไม่อยากจะแตะต้องกันแล้ว แล้วก็ไม่อยากทำอะไรด้วยนะคะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกับว่าเบื่อเบื่อกันนะคะและมีอีกปัญหาที่ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับความเบื่อหรือเปล่านะคะ ก็คือแฟนของดิฉันเนี่ยเป็นคนหลั่งเร็วค่ะทำให้ดิฉันไม่ค่อยถึงพร้อมกันกับเขา ดิฉันควรจะทำยังไงดีคะคุณหมอ เพราะว่ากลัวแฟนจะน้อยใจที่ดิฉันไม่อยากจะมีอะไรกับเขาค่ะอืม
พูดง่ายๆอาจจะไม่ถึงจุดสุดยอดเลยเวลาที่มีเพศสัมพันธ์กับแฟนใช่ไหม
อืมแฟนหลั่งเร็วเกินที่ตัวเอง
คือเป็นพวกมาเร็วเคลมเร็วนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ประกัดนะคุณหมอ
อะไร อะไรอะไรก็เร็วหมด
ถึงเร็ว
นะครับแล้วก็ก็คือประสบการณ์ของเราเนี่ยอะไรก็ตามที่ทำแล้วมีความสุขมนุษย์ก็อยากจะทำสิ่งนั้นบ่อยๆอะไร
ครับ
อืม
ก็ตามที่มันทำแล้วมันมันเบื่อหน่ายมันเซ็งมันไม่มีความสุขมนุษย์ก็จะ
ค่ะ
ไม่อยากทำสิ่งนั้นนะครับผมคิดว่าประสบการณ์เรื่องเพศที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ทำให้เธอสุขสมในเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ทำให้อึดอัดหงุดหงิดรำคาญใจหรือว่าอารมณ์ค้าง
หลีกเลี่ยง อืม
ผมจะเจอคนไข้เยอะมากนะฮะคนไข้
ครับ
นึกว่าโดยส่วนตัวผมก็เป็น
หลั่งเร็วเนี่ย นะฮะ โดยส่วนตัวไม่ไม่มากไม่มากนะฮะ
โอ้โห
นะฮะ จากงานวิจัยพบว่าพบประมาณร้อยละสามสิบ
ค่ะ
ในกลุ่มที่เป็นตั้งแต่วัยรุ่น
โอ้โห แล้วครับอะไรคือเร็ววะคุณหมอ
แล้ว นะฮะ
กี่นาทีคือเร็ว
โดยเฉลี่ยแล้วผู้ชายจะหลั่งประมาณ ห้าถึงหก นาทีหลังสอดใส่
ค่ะ
ชั่วโมงครึ่งนี่ถือว่าเร็วไหมครับ
ชั่วโมงครึ่งนี้ถือว่าเป็นโรคนะฮะ
ช้า
หลังช้า
ส่วนผู้หญิงเนี่ยนะฮะผู้หญิงเวลามีเพศสัมพันธ์นักนับจากเริ่มเร้าโลมเนี่ย
มาทีหลังเพื่อนเลย ค่ะ
ครับ
จนถึงออร์แกซึมเนี่ยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีโดยเฉลี่ย
โอ้โห
เพราะฉะนั้นผู้ชายต้องมีการเล้าโลมให้เพียงพอ
ครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ผู้หญิงเนี่ยถึงไปพร้อมๆกัน
ก็คือเฉลี่ยแล้วถ้าเกิดเรามีห้านาทีต้องเล้าลมไปก่อนสิบห้านาที
คราวนี้ ถูกต้องคราวนี้คนไข้ที่มาปรึกษาเนี่ยผมว่าเกือบทั้งหมดเลยดีกว่าที่หลังเร็วเนี่ย
ก็ ครับ
นะจะน้อยกว่าหนึ่งนาทีหลังสอดใส่
โอ้ค่ะ
โอ้
นานๆจะเจอคนที่ยังไม่ทันสอดใส่ก็หลัง
ค่ะ
ก็มีบ้าง
โอ้
ถ้ายังไม่ทันจะสอดใส่แล้วหลังเนี่ยเขาเรียกว่าล่มปากอ่าว
ครับ
ใช่
อ่าครับ
ถ้าสอดใส่เข้าไปแล้วบางทีสอดเข้าไปปุ๊บหลังทันทีหรือบางทีขยับไม่กี่ครั้งเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่านกกระจอกไม่ทัน
ค่ะ
ไม่ทัน
กินน้
อ๋อนึกว่าล่ม
กินน้ำนะฮะ
ค่ะ
คาอ่าว
ำฮะสถิติรู้สึกว่าอย่างนี้
ครับ
รู้สึกว่าแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไม่ถึงสองนาที
ค่ะ
เป็นตั้งแต่วัยรุ่นทางการแพทย์ไม่ถือว่าเป็นโรค
ครับ
ค่ะ
กับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นในคนสูงอายุตอนวัยรุ่นไม่เป็นแต่พอเริ่มแข็งไม่ดี control ไม่ได้พอเสียวๆปั๊บจะรีบหลั่ง
ครับ โอ้
อันนี้ต้องวิธีแก้ต้องคนละแบบกัน
วิธีทางด้านจิต
อันนี้ในในในคนไข้รายนี้ที่ปรึกษามาเนี่ย
ค่ะ
น่าจะเป็นในกลุ่มแรกเพราะว่าอายุยังน้อยเพิ่ง
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่งงานใหม่ๆทำยังไงจะให้เขามีความสุขได้
ครับ
อืม
ชีวิตครอบครัวเขาอยู่กันยืดเริ่มตั้งแต่นะอันที่หนึ่งเนี่ย ฝึกปฏิบัติก็มีคนสอนให้ฝึกช่วยตัวเอง
ครับ
พอเสียวๆปั๊บเนี่ยให้ใช้มือบีบที่ส่วนหัว นะ
อืม
บีบไม่ถึงวินาทีนะแวบเดียวเท่านั้นลองไปทำดูนะฮะเคยทำไหมครับ
ค่ะ
ไม่เคยครับ
นะลองดูนะแวบเดียวเพราะหลังช้าอยู่แล้ว
ของเขาชั่วโมงกว่า
พอแวบเดียวปั๊บเนี่ยความเสียวมันจะหายหมดเลย
ค่ะ
แล้วครับ
ต้องมากระตุ้นกันใหม่แล้วฝึกให้นานขึ้นนานขึ้นแต่ละครั้งนานขึ้น
อ๋อ
อันที่สองก่อนมีเพศสัมพันธ์นะ
ครับ
นะช่วยตัวเองสักทีหนึ่ง
อืม
พอหลังปั๊บพอไปมีเซ็กหลังช้าลงแน่นอนอันที่สามนะฮะ
โอ้
เวลาก่อนจะก่อนจะสอดใส่ทุกครั้งให้ใช้มือบีบที่หัวองคชาต
ค่ะ
บีบแป๊บเดียวแล้วก็สอดเข้าไปมีบางคนสอนว่าระหว่างมีเซ็กเนี่ยนะพอเสียวๆดึงออกมาบีบแต่นี้ไม่เคยมีคนไข้ชอบเลย
อืม
ค่ะ
เข้าไปแล้วไม่มีใครอยากออก
อ๋ออารมณ์ค้างยกเว้นว่าถ้าเราอาจจะแบบตีเนียนไปเป็นการเปลี่ยนท่วงท่า
อ่าฮะ เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าบีบซะหน่อย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าเปลี่ยนท่วงท่าแล้วปุ๊บ
ครับ
โอ้โห
แอบบีบแล้วก็ต่อ
โอ้โหเล่าได้สมจริง
ครับ คือ
อ๋อ
เหมือนจากประสบการณ์ส่วนตัว
คือ ผมแนะนำว่าถ้าวัยรุ่นนะฮะวัย
ก็เป็นการต่อเนื่องเป็นการต่อเนื่อง
ค่ะ
รุ่นที่อายุยังน้อยอย่าเพิ่งใช้ยาอะไร
ครับ ครับ
ลองฝึกปฏิบัติวิธีพวกนี้ก่อนหรือว่าใช้วิธีให้ฝ่ายหญิงอยู่บน
อืม ครับ
movement on top เนี่ย
ค่ะ
หลังช้าลง
ผู้ชายนอนหงายเนี่ยระบบประสาทผ่อนคลายทำงาน
ค่ะ
จะช้ากว่า
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะฟังเพลงอะไรต่างๆให้ผ่อนคลาย
อืม
แล้วก็ให้เป็นบรรยากาศของการเล้าโลมเยอะๆนะเพราะว่าเพราะจุดตรงนี้เป็นจุดอ่อนของผู้ชายเพราะผู้ชายจำนวนมากเล้าโลมไม่เป็น
ครับ อยากจะเข้าประเด็นนี้ ครับ
ผมเคยแนะนำให้ผู้ชายหลายคนดูพวกทอมพวกดี้อะทำไมเขามีความสุขในเรื่องทางเพศกันดีมาก
อืม
อืม
ทั้งทั้งที่พวกทอมไม่ได้มีอะไรติดเนื้อติดตัวมาเลยแต่เขารู้จุดรู้ใจ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาบอกเขามีเทคนิคพวกนี้
เหรอสู้ได้ไหมครับคุณหมอผมเคยอ่านในกระทู้เขาเขียนว่า นิ้วเย็นๆหรือจะสู้เอ็นอุ่นๆได้
ไปแช่แข็งมาให้นิ้วแข็งเลย
เวลามีเซ็กเนี่ยฝ่ายหญิงอาจจะใช้วิธีอื่นที่ไม่มีในตำราก็ได้นะผมก็เคยคิดว่าเอ๊ะเวลาถ้ามีเซ็กเนี่ยฝ่ายหญิงเกิดเอามือบีบลูกอัณฑะเนี่ยผม
ค่ะ
ครับ
ว่าหลังช้าลงแน่
โอ
อืม
นะฮะลอง้ใช้วิธีเหล่านี้ประกอบดูนะครับแต่ละคู่อาจจะชอบวิธีไม่เหมือน
ค่ะ
ในในตำราฝรั่งมันจะมีเขาเขาเคยแนะนำว่าใช้การดึงลูกอัณฑะ
กัน นะฮะ
ครับ
ลง